จะมารีวิวน้ำยาฟอกเบาะหนังของรถยนต์นะครับ สิ่งที่เราจะใช้ก็คือ อันนี้คือน้ำยาฟอกเบาะหนังครับ อันนี้คือผ้าไมโครไฟเบอร์ใช้แค่นี้ครับไอ้ผ้าไมโครไฟเบอร์นี่เราสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นผ้าอย่างอื่นอะไรก็ได้นะครับที่เอาไว้เช็ด ครับผมเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ ครับผมเดี๋ยวจะทดลองทำในส่วนนี้ให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะใช้สกอตเทปกาวเลยครับแบ่งครึ่งหนึ่งให้ดูถึงความแตกต่างนะครับเวลาหลังเสร็จหรือว่า ทำเสร็จหรือว่าอะไรยังไงนะครับ โอเคครับ นี่คือน้ำยานะครับนี่คือผ้าไมโครไฟเบอร์ครับที่ผมจะใช้วิธีการใช้ง่ายมากเลยครับ นี่ครับ แค่เพียงเนี่ยครับใช้น้ำยาครับ น้ำยาเนี่ยครับจุ่มกับผ้าไมโครไฟเบอร์ครับแค่นี้เองครับ ให้มันแบบว่าชื้นๆเปียกๆหน่อย ครับผมเท่านี้ครับ ครับวิธีการฟอกก็ไม่ยากเลยครับถูถูถูไปครับ นี่ครับ นี่ครับถูถูถู ถูทั่วไปเลยเหมือนใช้ผ้าถูธรรมดาแหละครับไอตัวน้ำยาเนี่ยมันจะไปกัดคราบสกปรกหรือว่าคราบเก่าคราบยางอะไรต่างๆครับคราบเหงื่อคราบไคลเราต่างๆครับ กดน้ำหนักนิดนึงครับผมให้คราบสกปรกมันออกไปครับไอพวกรอยอะไรพวกนี้มันเป็นรอยแตกนะครับ อันนี้ผมฟอกแบบคร่าวๆนะครับแบบคร่าวๆ โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับเราก็ใช้ในส่วนที่มันแห้งนะครับ เช็ดตามครับ เช็ดตามครับ นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดู เวลาผมแกะนี่ออกมาลองเปรียบเทียบกันครับว่าจะเป็นยังไง ครับผมดูตอนผมแกะไอ้ตัวนี้ออกนะครับ เห็นไหมครับจะมีความแตกต่างกันมากเลย ครับผมส่วนที่ฟอกกับส่วนที่ยังไม่ได้ฟอกนะครับอันนี้คือสะอาดอันนี้ดูกลายเป็นแบบสกปรกโสโครกไปเลยครับอันนี้ ครับผม ครับวันนี้ก็ผมจะทำการรีวิวน้ำยาฟอกเบาะหนังแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครสนใจ ในผลิตภัณฑ์สินค้าของเรานะครับ นี่ครับของบริษัท PYT นะครับ ติดต่อมาที่เบอร์ 0813074898 หรือว่าเบอร์ 0850478595